เราจะทำให้ครบ กระบวนการก็คือจะมีการทดสอบความรู้ก่อนแล้วก็หลัง นะคะ เป็นความรู้เกี่ยวกับโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็เป็นความรู้ด้านการประมง นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยประมงไม่รู้ว่ามันมีแบบโอ้โห มีแบบนี้ จะได้เอา powerpoint มาเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบ ก็คือ ไม่ด้วยประมงอาจจะว่าไม่เคยได้มีโอกาสเข้ามา แต่วันหลังก็คงจะมีโอกาสขอ รบกวนสถานที่เพราะว่าเห็นแล้วว่าสถานที่พร้อมนะคะ
ยินดีครับ
เพราะว่าเห็นแล้วว่าผู้ใหญ่เขาได้รางวัล มาแล้วระดับประเทศมาแล้วนะคะ ก็ถือว่าความพร้อม
ผู้ใหญ่บ่เลี้ยงบ่มื้อนี้
ถือว่าความพร้อม ถือว่ามีความพร้อม แต่ว่าได้ยินอยู่แหละค่ะว่าศูนย์เรียนรู้ของผู้ใหญ่ดารุณีจะได้ยินอยู่นะคะ แต่ว่าประมงไม่เคยเข้ามาก็เลยว่าไม่รู้ว่าประมาณไหน แต่ไม่นึกเพราะปกติที่ไปที่ศูนย์เรียนรู้ขนาดเสียศูนย์เรียนรู้ของสปก.ของเกษตรประมงปศุสัตว์ ก็คือ มันจะอันเนี้ยดีกว่า อันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า อันนี้ก็ยอมรับว่าอันนี้ดีกว่าคือมันพร้อมใช่ไหมคะ แสดงว่าที่นี่ก็คือได้จัดอบรมอยู่ได้จัด อะไรอยู่หลายๆอย่างใช่ไหมคะ คือมีความพร้อม นี่แหละที่ได้รางวัลก็เห็นแล้วว่าโอเคก็ครบแสดงว่าข้อมูลอะไรครบหมด โดยเฉพาะมีคนข้างๆคนข้างๆของผู้ใหญ่ ใช่ใช่ก็เลยเห็นแล้วค่ะวันนั้นที่ได้มีโอกาสมาเนาะ2 ครั้งที่อบต.โนนธาตุที่ศูนย์ เข้าประกวดอะค่ะ ก็เห็นแล้วว่า present ได้เก่งมาก <laughs> ประมงก็ฟังอยู่แล้วค่ะ ก็เลยถือว่าวันนี้คือการ ประมงอะพูดไม่เก่งหรอก แต่ว่าคือก็ได้อยู่ แต่พอมาเห็นท่านปลัดโอ้โห present แบบว่า มีหลักการความมั่นใจอะไรแบบว่า เยอะพร้อมหมดนะคะ อันนี้ แบบทดสอบนะคะ มันจะเป็นแบ่งออกเป็น2ชุดนะคะ ประมง ทำก่อนเรียบร้อยหรือยังคะ ทำแล้วนะ อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลนะคะ เพราะประมงจะต้องเอาไปกรอกคะแนนนะคะ ก่อนทำให้ได้น้อยๆ แล้วก็หลังจาก ให้ความรู้เสร็จแล้วจะได้ เยอะนะคะ มันต้องอย่างนั้น ไม่ใช่ว่าทำหลังได้น้อยทำก่อนได้เยอะเนาะ
นะ ไหนติ๊กเอาเนาะ
นะคะ เราจะได้อธิบายตามนี้ไปด้วยนะคะ
นั่นนั่นนั่นห้องไหนอยู่อธิบายอยู่
อันนี้นะคะ
คิดมากเหรอเนี่ยล่ะ ไม่ได้เหรอ
แบบสอบถามก็ถามว่า เกษตรทฤษฎีใหม่
ว่าไงครับ
หมายถึงอะไร นะคะ เกษตรทฤษฎีใหม่หมายถึงอะไรใครตอบได้
เอาหมดไปเลยแล้ว
ไหน ไม่เป็นไร
ไม่มันส่งรายชื่อไป
อ้าว ถูกต้องค่ะโอ้เก่งมากตบมือหน่อยค่ะ คือจริงๆเราอาจจะได้ยินคำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรทฤษฎีใหม่พระราชเป็นอะไรของในหลวงร9หมายถึงว่าเป็นแนวพระราชดำริเนาะแนวทางของท่านในหลวงร9เราก็ได้ยินมาตลอดแต่บางทีเราก็นึกไม่ออกว่า เกษตร
ค่อยไปไทยวัน
ทฤษฎีใหม่มันเป็นยังไงมันเป็นความพอเพียงหรือว่ามันเป็นพออยู่พอกินอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ข้างนี้มันเลยเขียน
อ้าว
ลองเขียนเนาะ
ไอ้ที่ทำก่อนไปก็ทำไปนะคะปล่อยไปอันดับสองก็คือไอ้หลังก็ทำให้ก็ถูกให้ทำให้ตามถูกตามที่เฉลยนะคะ ข้อ2ค่ะการจัดสรรพื้นที่อยู่อาศัยที่ทำกินอัตราส่วน30 30 30แล้วก็10นะคะ 10% นี้หมายถึง ข้อใด คะ โอ้แสดงว่าเก่งเก่งเก่งตอบได้หมดเลยแสดงว่าผ่านใช่ค่ะ ก็คือข้ององูนะคะเพื่อที่อยู่อาศัย การเลี้ยงสัตว์โรงเรือนต่างๆนะคะอันนี้คือ 10% ก็ในหลวงก็จะแบ่ง เป็น30 30 30แล้วก็10นะคะ ข้อ3นะคะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง3ห่วง2เงื่อนไข ประกอบด้วยอะไรบ้างอ้าวใครตอบได้ค่ะยกมือหน่อย
สามห่วงนี่สามเงื่อนไข ถูกข้อดิ ไม่ดิเราจะได้ถามพยาบาลนะครับ
ข้อไหนคะ
คอควาย
คอควายเลยค่ะถูกแล้ว ถูกแล้วค่ะถูกแล้วก็คือความพอประมาณความมีเหตุผลนะคะความมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีความรอบรู้แล้วก็ความมีคุณธรรมก็คือครอบคลุมหมด นะคะ ข้อต่อไป ข้อที่4นะคะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินการตามแนวทฤษฎีใหม่ตรงกับข้อใดคะข้อ4 ใครตอบได้ไหนใครตอบถูกข้อนี้ ข้อกอไก่ลดความเสี่ยงจากราคาผลผลิตตกต่ำข้อขอไข่มีรายได้เฉพาะผลผลิตเชิงเดี่ยวตลอดปี คอควายมีแหล่งน้ำไว้ใช้ในฤดูน้ำหลากเท่านั้น ข้ององูมีรายได้จากการขายปุ๋ยเคมีกับเครือข่ายเกษตรกร
ว่า
ต้องกอไก่ค่ะ ถ้าขอไข่อ่ะ การเราปลูกพืชเชิงเดี่ยวอ่ะมันเป็นความเสี่ยง สมมุติว่าเราปลูกข้าวโพด ข้าวโพดตก ข้าวโพดราคาตก ราคาถูก เราก็ขาดทุน แต่ถ้ากรณีเราลดความเสี่ยงอย่างเงี้ย จากผลผลิตตกต่ำก็คือเราต้อง ปลูกหลากหลายหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นถูกเราก็จะได้เอาที่แพง มาถัวเฉลี่ยกันนะคะ ข้อ 5 ค่ะ การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติให้สำเร็จ ผู้ที่นำไปปฏิบัติต้องมีจิตสำนึกในข้อใดคะเป็นอันดับแรก
เอาเดี๋ยวก็เจ้าเดี๋ยวก็เจ้าเอา
จริงๆแล้ว ขอไข่ค่ะ การพึ่งตัวเองเป็นหลัก อันนี้เราต้องพึ่งตัวเราก่อนนะคะ เราต้องพึ่งตัวเราก่อน ก่อนที่เราจะไปพึ่งคนอื่นนะคะ ตรงนี้ ค่ะ แล้วก็ต่อไปข้อ 6 นะคะ ข้อใดไม่ใช่การให้อาหารสัตว์น้ำที่ถูกวิธี อันนี้เข้าด้านประมงเนี่ยเดี๋ยวประมงก็จะคุยเป็นเรื่องๆไปอะนะคะ ก็กอไก่ให้ปลากินอาหารเป็นเวลาและให้ในเวลากลางวัน อันนี้ไม่ใช่นะคะคำว่าไม่ใช่นะคะ ข้อขอก่อนให้อาหารควรให้สัญญาณ เช่น การใช้มือหรือใช้ไม้ตี ให้กระเทือนให้ได้ยินเสียง ข้อคอควายปรับปริมาณอาหารในทุก 1-2 สัปดาห์ แล้วก็งองูเปลี่ยนตำแหน่งให้อาหารในทุกๆครั้ง ขอไข่ไม่ได้ไม่ใช่ค่ะผิด ที่ถูกก็เป็นงองูอย่างนี้นะคะ การให้อาหารปลาที่ถูกวิธีนะคะ ปลาจะต้องให้อาหาร ในเวลากลางวันนะคะ อันนี้เราให้เวลากลางวัน แล้วก็ก่อนให้อาหารปลานิลอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็ลงทีเดียวเลย เออ
เหมือนปลานิลเงี้ยถ้าเราให้จุดประจำหมายถึงว่าต้องให้ตรงไหนเราไปเคาะป๊อกป๊อกป๊อกปลานิลก็จะมากันเขาจะรู้มันเป็นการส่งสัญญาณนะคะเขาจะมา ถ้าไม่ใช่ว่าวันนี้เราให้ฝั่งนี้อีกวันเราไปให้อีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นการให้อาหารที่ผิด เนื่องจากว่าปลานะเขาจะจำ เขาจะได้ยินเสียงเดินเนี่ยเขาก็จะมาเลยถ้าเราฝึกเขาประจำนะคะ แล้วก็การปรับปริมาณอาหารที่เราต้องปรับทุก 1-2 สัปดาห์ ปรับเพิ่มปลามันตัวขนาดโตขึ้น เราก็ต้องให้เพิ่มขึ้น เหมือนเด็กเล็กๆอะค่ะ เด็กเล็กๆเราเลี้ยงเราให้นม เดี๋ยวป้อนเดี๋ยวป้อนถูกไหมคะ เราป้อน บ่อยๆสม่ำเสมอ แต่ว่าพอโตขึ้นมันก็กินวันละ ปกติเขาบอกกินวันละ3 มื้อ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็จะมาบอกอีกว่าถ้าเรากินมื้อเดียวอายุก็จะยืน อันนี้เข้ามาถึงเรื่องของคนอ่ะนะคะ จริงๆแล้วก็บอกว่ากินน้อยๆ กิน มื้อเดียว อายุก็จะยืนเหมือนพระสงฆ์อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> นะคะ ข้อ7ค่ะ ข้อใดคือการเตรียมบ่อดินที่ถูกต้องและถูกวิธี ข้อกอไก่สูบน้ำในบ่อให้แห้ง แล้วก็กำจัด พืชน้ำในบ่อออกให้หมด ข้อขอตากบ่อให้แห้ง และพลิกหน้าดินก้นบ่อปลา ข้อคอควายใส่ปูนขาวปริมาณที่เหมาะสมเพื่อปรับ สภาพดินนะคะ ความเป็นกรดเป็นด่าง และงองูถูกทุกข้อ ถูกทุกข้อค่ะ คือจริงๆการเลี้ยงปลานะคะ มันจะต้องเตรียมบ่อ คือจริงๆอ่ะมันต้องเตรียมบ่อตากบ่อเพื่อกำจัด วัชพืชกำจัด ศัตรูของปลานะคะ แต่กรณีที่เหมือนบ้านเราเนี่ยค่ะ น้ำมันไม่พอ เพราะว่าน้ำด้วยบ้านเราเราอาศัยน้ำฝน พออาศัยน้ำฝนนะมันไม่สามารถที่จะมาตากบ่อได้ เพราะว่าน้ำเรามันมีจำกัด ทีนี้วิธีการก็คือเราจะต้อง มันจะมีมันไม่แน่ใจว่าทางนี้มันมีโลตินไหมคะ ที่มันเป็นหางไหลอะมันมีไหมคะทางนี้
อะไรเอ่ย
หางไหลที่เป็นโลตินที่มันเป็นยางอะค่ะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
โอ้ไม่มีเนาะคือกรณีหรือว่ากากชาก็ได้ก็จะใช้เหมือนกรณีเอาน้ำออกไม่ได้อะเราก็จะใช้ไอ้เนี่ย ลงไปมันก็จะปลามันก็จะตายนะคะ แต่จริงๆปลาช่อนนี่แหละมันจะเป็นปัญหาว่า ศัตรูตัวที่ร้ายที่สุดคือปลาช่อนเพราะว่าปลาช่อนเนี่ยมันจะฝังอยู่ในโคลนทีนี้ การที่ปลาช่อนจะตายเนี่ยมันยากมากเขาถึงต้องให้ตากบ่อนะคะ แต่ว่าที่นี่เราจะไม่พูดถึงเพราะว่าด้วยน้ำเรามันไม่พร้อมนะคะ เราก็จะข้ามขั้นตอนนี้ไป แล้วเราต้องการตากบ่อเราต้องใส่ปูนขาวนะคะ ให้เหมาะสมเราต้องดูปกติดินน่ะมันจะต้องอยู่ค่ามันต้องอยู่เป็นกลางนะคะ ไม่ว่าปลูกผักไม่ว่า แต่ว่ามันแล้วแต่ชนิดอีกเหมือนกันถ้าผัก แต่ว่าปลาก็จะมันก็จะอยู่ประมาณ 4.5 ถึง 6.5 นะคะ เป็น pH ที่เราวัดนะคะ ข้อ 8 ค่ะ ถามว่าปลาที่เป็นโรคเรามันมีอะไรบ้างสังเกตได้ง่ายๆ ข้อกอไก่คลีบกล่อนแหว่งเกล็ดตั้งพอง ขอไข่แววตา ใสไม่ขุ่น คอควายกินอาหารปกติ แล้วก็ไม่มีข้อถูกค่ะ
อยู่แดงนี่
อันนี้ปลาที่เป็นโรคนะคะ ปลาที่เป็นโรค ใช่ ต้องคลีบกล่อนแหว่งเกล็ด ตั้งพอง จริงๆแล้ว คือเราสังเกตได้ง่ายว่าปลามันจะเสื่องซึม
อาจารย์เลยอาจารย์เลยอาจารย์เลยอาจารย์เต่าเลย
คือปกติอะค่ะ ปลามันจะเสื่องซึมเวลามันว่ายน้ำสมมุติว่ามันอยู่เอาง่ายๆ ปลาเราอยู่ในตู้เงี้ยค่ะ ถ้ามันไปเสียดสีกับตู้เนี่ยนั่นแหละอาการของมันก็จะเริ่มเป็นโรคแล้ว มันจะถูหมายถึงว่าบางทีมันอาจจะมีพวกเห็บ พวกปรสิตอะไรเนี่ยมาเกาะที่เกล็ดอย่างเงี้ยเหมือนปลาทองที่เราเลี้ยงเราสังเกตง่ายๆเนี่ยค่ะ เหงือกก็จะบวมแดงนะคะ แล้วก็เลือดมันจะออกตามเกล็ด
อันนี้ดูลูกคอ
บางทีผิวหนังมันจะเปื่อย มันจะเริ่มเปื่อยนะคะเหมือนปลาดุกอย่างเงี้ยค่ะ
ดูลูกคอเลย
บางทีเราแก้ง่ายๆ เหมือนว่าถ้าปลาป่วยอะค่ะ เราก็จะใช้เกลือ บางทีเราจะใช้เกลือวิธีการง่ายๆนะคะ ใช้เกลือใช้ด่างทับทิม คือเกลือนี่มันเบื้องต้นอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยบางทีถ้าปริมาณ น้ำมันเยอะในบ่อมันก็เปลืองนะคะ แต่ว่ามันเป็น วิธีการเบื้องต้นที่ว่าราคาถูกที่สุดเราต้องใช้เกลือนะคะ
ทะเลใต้ทะเลใต้
เหมือนกรณีบางทีมีเห็บปลาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ดูเลย
เห็บปลา มันจะมีปลามีเกล็ดอย่างเงี้ยค่ะ
เรา
มันจะมีเห็บตัวเล็กๆมาเกาะอยู่ มันทำให้ปลาเนี่ยไม่โตนะคะ ข้อ 9 เมื่อพบปลาเป็นโรคเราต้องจัดการยังไงคะ
ฟัง เออเอาต้มเลย
แยกปลาที่เกิดโรคออกจากบ่อ ตรวจสอบสาเหตุเบื้องต้นของการเกิดโรค
ตามธรรมดาดูกระลัดมีบ่ปั๊มโลมีบ่
แจ้งเจ้าหน้าที่ประมงให้เข้ามาตรวจสอบ
ไม่มี
แล้วก็ถูกทุกข้อข้อไหนคะ
ไม่มีใช่ไหม แต่มีจะคัดแยกให้นะ
จ้าเราจะต้องแยกปลาออกจากบ่อก่อนนะคะ ตรวจสอบสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร แล้วก็แจ้งเจ้าที่ประมงนะคะ เข้ามาตรวจสอบ ข้อ 10 ค่ะ ข้อใดคือสุขลักษณะภายในฟาร์มที่ดีค่ะ ห้องสุขาอยู่ใกล้บ่อเลี้ยงดีไหมคะ
ไม่ดี
เอาถังขยะมาไว้ข้างบ่อเลย
ไม่ดี
ดีไหมคะ ที่เก็บปัจจัยการผลิต ปัจจัยการผลิตมีอะไรบ้างอะไรบ้างคะ ปัจจัยการผลิต
เออ
สมมติเราจะเลี้ยงปลาเราก็เรียกว่าปัจจัยการผลิตมีอะไรบ้างไหนลองตอบ ให้ชื่นใจหน่อย ใช่ค่ะผู้ใหญ่อาหารปลาอะไรอีกอะไรอีกคะ คือของที่เราใช้ภายในบ่อในฟาร์มของเราอะค่ะได้หมดเลยก็เรียกเป็นปัจจัยการผลิตได้หมดเลย วัสดุอุปกรณ์พวกอาหารพวกอะไรเงี้ยค่ะค่ะได้เราต้องเก็บให้เป็นสัดส่วนนะคะ แล้วก็น้ำจาก บ่อปลาน้ำ ทิ้งจากครัวเรือน เอาลงบ่อปลาดีไหมคะ ลงบ่อไปเลย แล้วก็บางทีข้าวสมมติว่าเรากินข้าวข้าวเหนียวมันเหลือเอาไป โยนให้ปลาดีไหมคะ ดีดีค่ะมันเป็นอาหาร
เฮ้ยใครว่าไม่ดี
แต่มันต้องเหมาะสม ไม่มันต้องเหมาะสม
เออ
ให้ได้แต่อย่ามาก
เฮ้ยมาทำด้านมาบุรีเลย
เดี๋ยวมันจะเน่า
เอาเดี๋ยวไปแห่ปลากินบุรีเลยดิเว้ย
คือจริงๆแล้วนะคะ ปลาเนี่ยค่ะจริงๆแล้วหลังจากที่เราได้พันธุ์ปลา ประมงแจกปลา เรารับปลาไปแล้ว เราต้องทำยังไงคะเราไปที่บ่อไปถึงก็ ดึงหนังยางออกแล้วก็เทลงไปเลย
ไปอนุบาลก่อนครับอนุบาลก่อน
นะคะ เอาทำยังไงคะ
อนุบาลใส่กระชังเล็กก่อนครับ
แช่สักประมาณกี่นาทีคะดูที่ถามความรู้ 10-15 นาทีพอค่ะถ้าครึ่งชั่วโมงบางทีมันอาจจะด้วยถ้าสมมติว่าแดดมันร้อน
15 นาที
มันก็จะปลาแทนที่จะได้ ปกติมันต้องปรับอุณหภูมิระหว่างน้ำในถุงนะคะน้ำในถุงกับน้ำในบ่อมันจะต้อง เราไปแช่ไว้เพื่อให้มันอุณหภูมิใกล้เคียง
โอ้ลงไปที่
นะคะมันจะได้อัตรารอดมันได้ จะได้ไม่ต่างกัน นะคะที่สำคัญเหมือนโครงการนี้ได้อะค่ะอยากให้ทำ แซนด์วิชปลารู้จักใช่ไหมคะรู้จักไหม อ๋อเยี่ยมมาก ตอนนี้ยังทำอยู่ไหมคะ เดี๋ยวประมงมีโอกาสจะไปเยี่ยม โคกหนองนาไหมคะ
ไม่ได้ใจทุกคนมากเลย
ได้ทำแซนด์วิชปลาอยู่ด้วย
เดี๋ยวจะเริ่มโหเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วแซนด์วิชปลานี่ประมงนี่นะเพราะว่าเวลาไปพื้นที่เนี่ย จะสังเกตว่าถ้าเป็นโคกหนองนาเขาจะทำแซนด์วิชปลาแซนด์วิชปลาใครไม่รู้จักมั้งคะ ใครไม่รู้จักแซนด์วิชปลาบ้าง แม่รู้จักไหมแซนด์วิชปลา คืออะไรคะอะตอบ เก่งแสดงว่ารู้จักทุกคน คือจริงๆแล้วมันเป็นอาหารที่ลดต้นทุนเราไม่ต้องเราเลี้ยงปลากินพืชเราไม่ต้อง ไปซื้ออาหารนะคะเนื่องจากว่า เราจะได้ เนี่ยค่ะเวลาเราไปหมักใช่ไหมคะเราทำคอกไม้ไผ่ก็อาจจะไว้สักสองมุมถ้าบ่อใหญ่หน่อยก็บ่อเล็กๆก็อาจจะสักมุมก็ได้ แล้วก็เอาฟางข้าวเอาขี้วัวสลับเป็นชั้นๆแล้วก็ในฟางข้าวมันจะเกิดเป็นแพลงก์ต้นแพลงก์ต้นนี้มันจะมีสีเขียวๆแล้วก็ลายแดงมันจะลายแดงมันจะเป็นตัวตัวบางทีปลาไปกินที่พอเริ่มเน่าเปื่อยปลามันก็จะไปกินเหมือนกันนะคะตรงนี้มันลดต้นทุน และที่สำคัญสนับสนุนเลยอยากให้ทำแหนแดง ยากมากเลยแต่ละคนใช่ไหมคะ ยากไหมคะแหนแดง แหนแดงถ้าอยากได้ประมงมีประมงมาซื้อกะละมังใบละ20 บาท ทำไว้เต็มที่บ้านเวลาไปเราก็อยากให้เกษตรกรทำเพราะเชื่อไหมคะเวลาทำนาข้าวนี่ก็ใช้แหนแดง ดำเสร็จหรือว่าดำเสร็จแล้วก็ปล่อยเลยพอปล่อย มัน มีประโยชน์หลายอย่าง ไม่ทำให้วัชพืชขึ้นมาด้านบน ถ้าพอมันแตกเต็มหมดแล้วเนี่ย มันเป็นแหนแดงนี่คือมันเป็นปุ๋ยไนโตรเจน มันช่วยลดการใช้ปุ๋ยได้ดีมาก
มันเป็นเม็ดเม็ดเล็กๆใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ แหนแดงอันนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นของกรมวิชาการเกษตรมันมี
เป็นแหคือดอกน้อยนะ คือน้ำคือกัน
แหนแดงพันธุ์พื้นเมืองกับ
ดอกเป็นไข่น้ำ
แหนแดงพันธุ์ของกรมวิชาการ มันจะเป็นดอกใหญ่ๆหน่อย ใช้ขี้วัวน้ำนี่ประมาณสัก เหมือนประมงไงใช้กะละมัง แต่จริงๆถ้าเราใช้เรามีผ้ายางสีดำอะประมาณ100ไม่เกิน200 บาท เอาอิฐบล็อกก็ได้ค่ะวางน้ำเนี่ยประมาณ 30-50 เซนเอาขี้วัวใส่ลงไปขี้วัวแห้งนะคะขี้วัวค้างปีใส่ลงไปแล้วก็ใส่น้ำ พอใส่น้ำแล้วก็ทิ้งไว้สักคืนหนึ่งหรือ2 คืนก็แล้วแต่แล้วก็เอา แหนแดงมาปล่อย เพิ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่สีแดงๆอะค่ะไปหน่อย หรืออาจจะไม่ใช้ก็ได้ ประมาณ 7 วันแตกเต็มหมดเลย และที่สำคัญใช้กับนาข้าวได้ ใช้กับวัวเลี้ยงวัวได้ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาสารพัดประโยชน์ก็คือ
ก็กินได้
มันมีบางคนทำแบบว่าก็คือ ทำครั้งเดียว แต่เลี้ยงทั้งเป็ดเลี้ยงทั้งไก่เลี้ยงทั้งปลาได้หมดเลย คือประโยชน์เยอะแหนแดงอะลงทุน เราลงทุนแค่กับอิฐบล็อก หรือว่าถ้าไม่ใช้อิฐบล็อกก็เรามาตีด้านข้าง
ตอนนี้ท่านประมงมีไหมครับอยากได้
มีค่ะ มีเดี๋ยวมีประมงข้างบ้านประมงซื้อกะละมังใบละ20
ผมอยากได้ครับผมมีบ่อเล็กอยู่
บาท ซื้อ10 ใบ <laughs> แล้วก็วางไว้ข้างบ้าน แล้วก็ ขยายได้เยอะแยะเลยค่ะ
ผมมีบ่อเล็กๆน้ำประมาณ30-40 เซนนะบ่อ
คือถ้าเราไปเลี้ยงในบ่อปลาไม่ต้อง บางคนน่ะเขาบอกว่าเขาไปใส่บ่อปลาทำไมมันไม่โต ก็บอกมันหายหมดเลย บอกใช่นั่นคือปลากินหมด
บ่อนี้ยังไม่ปล่อยปลาครับ เป็นบ่อที่
อ๋อ แหนแดงเขาไม่ได้ชอบแดดนะคะจริงๆก็ชอบแดดประมาณ60
น้ำจะลด
ถึง 70%เขาไม่ได้ชอบแบบแดดจ้า เพราะว่าพอแดดจ้าน่ะมันจะแดงไปเลย แหนแดงแต่มันสีเขียวเห็นไหมคะ แต่มันชื่อแหนแดงแหนแดงถ้าวันแก่มันก็จะเป็นสีแดง คือจริงๆแล้วอ่ะเชื่อไหมว่าประมงอยู่ทางใต้สั่งซื้อแหนแดงจากอีสานตอนนั้นโลละ100 บาท โลละ100เมื่อก่อนนะนะคะ โลละ100แล้วก็ไปขยายแจกเกษตรกร
ผมติดตามตาม YouTube อยู่ผมอยากได้อยู่
ปรากฏว่า ตอนนี้สามารถ
เนี่ย
เกษตรกรไปทำก็ขายกันตอนนี้โล30 บาท จากเมื่อก่อนโลละ100นะคะ100 กว่าบาท
นี่มันบ่
แล้วตอนนี้มันที่สำคัญคือมันไปทำเรื่องนาข้าวได้
ไปปล่อยไป
ประโยชน์มันก็เยอะเพราะมันเป็นปุ๋ยไนโตรเจน
ใส่อยู่นะ
เราลดการใช้ปุ๋ยไปได้
อยู่ในบ้านเลยบ่
ตรงนี้น่าสนใจนะคะ
เดี๋ยวติดตาม เออมอง
เดี๋ยว อีก ไม่อยากรบกวนเวลานาน
เบิ้ง เงินติดตามมัน
อันนี้ตอนที่สองนะคะ ตอนที่สอง
ไอ้ตอนที่คลิปเลยนี่ถูกครับ
อะไรนะคะ
คอควายคอควาย
ตอนที่10ยังไม่เฉลยประมงก็คุยไปเรื่อย
คอควายครับ
คอควาย ข้อใดคือสุขลักษณะภายในฟาร์มที่ดีก็คือ คอควายนะคะเราต้องเก็บปัจจัยการผลิตการเก็บของภายในฟาร์มของเราต้องเก็บเป็นระเบียบไม่ใช่วางตรงนั้นหากัน ตรงนี้กระสอบวางตรงนั้นพอมันชื้นอาหารขึ้นรามันต้องมีแบบเก็บให้เป็น ที่เป็นทางพูดง่ายๆนะคะหมายถึงว่าต้องมีที่เก็บให้เป็นเรียบร้อยนะคะ ข้อ11ค่ะปลากินพืชต้องนั่งแล้วแหละประมงเมื่อยแล้ว <laughs> อยากเห็นหน้าทุกๆคนนะคะปลากินพืช เช่นปลานิลปลาตะเพียนปลาสลิด สามารถให้อาหารลดต้นทุนพวกหญ้าต่างๆได้หรือไม่คะถ้าเป็นปลากินพืช ปลาดุก เป็นปลากินอะไรคะ กินเนื้อปลาดุกปลาช่อนเหมือนสวายนี่กินได้หมดหมายถึงว่ากินทุกอย่าง อย่างนั้นนะคะแต่คือถ้าพูดถึงการส่งเสริมเนี่ยเราจะส่งเสริมให้เลี้ยงแต่ ปลากินพืชเนื่องจากว่ากินพืชเนี่ยเราลงทุนแค่ปล่อย ปลาเราซื้อพันธุ์ปลาแล้วก็เราก็สามารถใช้ ฟางข้าวหมักแซนด์วิชปลานี่แหละค่ะแล้วก็เราปลูก อะไรรอบๆบ่อเศษผักกล้วยอะไรเราเหลือมะละกอที่มันสุกที่มันกินไม่หมด หรือว่าเศษผักที่เราไปขายตลาดที่เหลือเราก็โยน ให้มันกินได้เลยนะคะ ที่สำคัญถ้าทำแหนแดงรับรองว่าปลาถ้าเลี้ยงปลาตะเพียนอ่ะโตดีมากนะคะ ข้อต่อไปนะคะปลาตะเพียนสามารถเลี้ยงรวมกับปลาช่อนได้หรือไม่ปลาช่อนปลาชะโดเป็นปลากินอะไรคะ เป็นปลากินเนื้อทีนี้เราเลี้ยงรวมกับปลาตะเพียนได้ไหมคะ ได้ไหมคะ คือมันคนละอย่างอะค่ะ มันคนละอย่างก็คือปลาตะเพียนอะเป็นปลากินพืช ทีนี้ ปลาช่อน ปลาชะโดปลากินเนื้อ คือถ้าเราเลี้ยงได้นี่มันจะต้องให้โตหมายถึงว่าจะต้องให้ตะเพียนโตแล้วเราปล่อยปลา แต่ว่าชะโดนี่ไม่โอเคชะโดถ้าช่อนยังพอได้ชะโดเป็นปลาที่ร้ายดุร้ายที่สุดไม่ใช่ดุร้ายยังไงเรื่อง กินปลาตัวน้อยหมดไม่เหลือเลยค่ะ เนี่ยเหมือนประมงก็ยังเป็นห่วงอยู่ว่าวันที่เราได้สมมุติเราได้ปลามามันไม่สมมุติเรื่องจริงได้แน่นอน พอได้มาถ้าเราไม่ได้เราไม่ใส่กระชังเนี้ยค่ะ ถ้ามีปลาช่อนอยู่เนี่ยมีปลาช่อนโอ้โหไม่ต้องมากหรอกค่ะปลาช่อนแม่เดียวนี่ ปล่อยลงไปก็ปุ๊บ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 ก็จบ ถ้าจริงๆแล้วอยากให้อนุบาลก่อนนะคะอนุบาลถ้ามีมุ้งเขียวนะคะลงทุนมุ้งเขียวแล้วก็อนุบาลให้มันโตอนุบาลเราใช้ปลาเราใช้อาหารลูกกบอะค่ะก็ถุงนึงน่าจะ ไม่แพงอ่ะมันด้วยโปรตีนมันสูงแล้วปลามันจะโตไวพอเราอนุบาลเสร็จเราก็ปล่อยลงไป อัตรารอดมันก็คือถ้ามีปลาช่อนในบ่อพอปลาโตแล้วมันรอดเยอะแต่ถ้ากรณีไม่ มาถึงก็ปล่อยเลยอย่างเงี้ยค่ะก็กลัวว่าจะได้ปลาช่อนจะได้อาหารอันโอชะ อ่า อยากให้คืออย่างนี้ค่ะตั้งใจแล้วว่าอยากให้ มันสำเร็จเนาะเพราะเป็นยังไงโครงการนี้ประมงก็จะเข้ามาตาม ว่ามัน รอดไหมอยากชื่นใจอยากให้ชื่นใจ
ขออนุญาตครับท่านประมงจะนับตัวให้ไหมครับ
อ๋อไม่ถึงขนาดนับตัวหรอกค่ะผู้ใหญ่
นับตัว
แซวไหมคะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่แค่ว่าจริงๆแล้ว
ไม่เวลาผมนับคืนให้ประมงจะได้รู้ว่ามันเหลือมากเหลือน้อยนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าตอนตรวจรับไหมคะ
ครับ
อ๋อไม่ตรวจรับแล้วแต่ตรงนั้นแล้วแต่กรรมการแล้วแต่ในไม่แล้วแต่หมู่บ้านเพราะบางมันมีนะคะที่เราโครงบางโครงการเหมือนเราจัดซื้อกุ้งขนาดว่ากุ้งตัวเท่านี้
ครับ ครับ ครับ
เดียวต้องนับต้องเอาใบไม้นะคะพอนับคือการนับนี่หมายความว่ามันจะตวงนะคะมันไม่ได้นับเป็นตัวนะ
แต่ว่าขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับบ้าน